ถอยเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันสู้มันสู้
อย่า ของผม
มันยังไม่ได้
เอาเลยสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยทางนี้
นี้ทางนี้
อยู่ตรงนี้
กูอยู่นี่
ทางนี้ทางนี้
ถึงว่าไม่ได้ยินเสียงวิ่งมันเลยทางนั้น
จัดการมันพี่
ใจเย็น
อย่าคิดสู้นะไอ้คอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยไอ้บอด
มาสู้มาสู้นะพี่
ๆอย่า
บอด บอดเลิกสู้เถอะเพื่อนมึงจะตายแล้ว
ระวังไหมระวัง
เอาวะ
ใจเย็น
ยังไงวะเนี่ย
มึงเอากูไง
เออ
ไอ้เวน เผลอแป๊บเดียวไปอยู่โรงหนังแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ฝั่งนี้
กูอยู่ฝั่งนี้
ถ้ามึงรู้ว่ากูสักอะไรนะมึงจะไม่พูดกูอย่างนี้
เฮ้ยสักอะไรวะ
มึงไม่เห็นหรอกกูสักน้ำมัน ขนาดกูตาบอดกูยังไม่เห็นรอยสักตัวเอง ถึงตากูจะไม่ดีแต่หูและจมูกกูเนี่ยดี
เฮ้ย
กูรู้ว่าตังกูหายไปแผงนึง
เออแม่งรู้จริงนะ
เฮ้ย
รู้ได้ไงวะ
จมูกมันดีจริงๆด้วย
เออ
มันร่วงเนี่ยเก็บมาให้เนี่ย
เออ
อย่าร้อนตัวสิ
เก็บให้เก็บให้
ขอบคุณครับ
เออ เรียบร้อยแล้ว
ติดแล้วใช่ไหม
ใช่
มากเขาให้ ไม่อยู่ที่เดิม
ฝากไว้นี่ก่อนมันหลุด
เฮ้ย
ตาบอดจริงปะวะ
กูไม่อยากจะคุยกับพวกมึงแล้ว